สวัสดีครับ ผมนายปอจาก Channel The Conan Doyle วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องรถ Mock Up หรือ Safety Clearance Gauge Mock Up นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกห้า การรถไฟได้มีการจัดขบวนรถทดสอบ เขตโครงสร้างและอาคาร จากย่านบางซื่อ ปลายทางนครราชสีมา ในขบวนรถประกอบไปด้วย รถจักรทำขบวน QSY หมายเลข ห้าสองหนึ่งเจ็ด รถบทต รถ Mock up รถบทต และปิดท้ายขบวนด้วย รถบนทป เจ อาร์ ใช้เป็นที่ทำการพนักงาน ซึ่งรถที่หลายท่านได้ถามเข้ามานั้นคือรถอะไร มันใช้ทำหน้าที่อะไร เจ้ารถ Mock Up หรือรถ Safety Clearance Gauge Mock Up นั้นทำหน้าที่ในการตรวจสอบเขตโครงสร้างของเส้นทางรถไฟ โดยแบ่งเป็นสองเขต คือ เขตโครงสร้างและอาคาร และเขตบรรทุก เขตโครงสร้างและอาคารของรถไฟนั้นกำหนดไว้ที่ ความกว้างเส้นผ่านศูนย์กลาง สามพันห้าร้อย มิลลิเมตร หรือ สามจุดห้า เมตร ความสูงอยู่ที่ สี่พันสองร้อย มิลลิเมตร หรือ สี่จุดสอง เมตร จากสันราง นี่คือระยะที่สิ่งปลูกสร้างและอาคารจะล้ำเข้ามาไม่ได้ ถือเป็นระยะปลอดภัยของตัวรถ เขตบรรทุกหรือเขตพิกัดตัวรถ ของการรถไฟนั้นจะอยู่ที่ความกว้างเส้นผ่านศูนย์กลาง สองพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร หรือ สอง เมตร เก้าสิบสอง เซนติเมตร ความสูงอยู่ที่ สี่พันห้าสิบ มิลลิเมตร หรือ สี่ เมตร ห้า เซนติเมตร จากสันราง ในการใช้รถ Mock up นี้จะมีครีบที่ใช้บ่งบอกถึงเขตทั้งสอง ได้แก่ สีเหลืองคือเขตโครงสร้างและอาคาร อีกอันหนึ่งคือครีบสีขาว ใช้บ่งบอกถึงเขตบรรทุก ครีบทั้งสองพิกัดนี้จะกางออกแล้วทำการวิ่งทดสอบไปยังเส้นทางที่จะทำการตรวจวัดระยะ เมื่อมีวัตถุหรือสิ่งกีดขวางลุกล้ำเข้ามา จะมาชนกับครีบนั้นๆ แล้วครีบนั้นๆจะล้มลง แล้วเจ้าหน้าที่จะเป็นผู้เก็บข้อมูลและสรุปส่งแจ้งไปยังฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้ทำการแก้ไขต่อไป ขอขอบคุณรูปภาพเขตตัวรถและเขตโครงสร้างและอาคารจากการรถไฟแห่งประเทศไทย และรูปภาพระหว่างการทดสอบจากช่างปรับอากาศกรุงเทพ ช่างปรับอากาศตัวเล็ก หวังเฉาหมาฮั่น ขอบคุณครับ